คิดถึงแฟนๆทุกคนเลยนะครับไม่ได้เจอกันนานมาก ป้ายมีป้ายใหญ่ด้วย
ป้ายใหญ่ป้ายใหญ่มาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด
ที่แบบหนักแบบบางทีตาแดงบางทีคันตาคันจมูกอย่างเงี้ยมันช่วยได้บรรเทาแบบมีประสิทธิภาพที่ดีมากทำให้เราแบบใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานได้ต่อและอย่างหนึ่งคือไม่ง่วงด้วย
เออ
ใช่ในชีวิตประจำวันนะคือเวลาทาเนี่ยจะไม่ง่วงจะไม่เหมือนยา ภูมิแพ้ที่กินแล้วง่วงอยากจะหลับอยากนอนเลยอันนี้ไม่ก็คือตาแข็งเลย
เออเพราะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอก
ถ้า ง่วงทำงานไม่ได้
ใช่ว่าทำงานไม่ได้เพราะว่าบางทีแบบเข้าฉากหวานตามันต้องออกไงหนุ่ยใช่ป่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือ เออ ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้จะทำตาหวานให้ดูกับแฟนๆครับที่จะขึ้นมา เข้าใจไหมหนุ่ย
คือที่พี่พูดแบบนี้หมายความว่าเดี๋ยวจะต้องมีบางคนที่ได้ขึ้นมาสัมผัสกับตาหวานของพี่โป๊ปแน่นอนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็เลือกเอาอยากจะ เป็นอยากให้ตาแบบลิบหรือเรืองเดี๋ยวทำให้
แพ้อะไรฮะแพ้อะไร แพ้พี่โป๊ป
เขินนะเนี่ย
แพ้อะไรข้างหลังแพ้อะไร เขาแพ้พี่
จริงเปล่า
ทำไงดีฮะ
แพ้โป๊ปหรือแพ้เรือง แพ้ลิฟ
เขาแพ้พี่โป๊ปทำยังไงดีฮะ
ทำยังไงอ่ะนุ้ย
ทำไงดีอ่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อัลเลนิกช่วยได้ไหม
คือถ้าแพ้โป๊ปอ่ะเนี่ยก็ช่วยไม่ได้หรอกเพราะว่า ใช่ป่ะแพ้โป๊ปก็ต้องมาเจอโป๊ปถึงจะหายแพ้ แต่ว่าถ้าแพ้อากาศแพ้แบบพวกเกสรดอกไม้ฝุ่นละอองหรือว่าแบบภูมิแพ้ทางเดินหายใจอย่างเงี้ยก็ต้องอารานิกชนิดเม็ดเลยครับใช่ครับ
ปกติพี่โป๊ปดูแลตัวเอง
อยากจะฝากให้แฟนๆดูพรหมลิขิตนะครับภาค 2 ก็กำลัง on air อยู่ได้ครึ่งเรื่องแล้วครับก็ยังมี part ที่น่าสนใจแล้วก็ ความเข้มข้นของความรักแล้วก็ประวัติศาสตร์อีกเยอะแยะนะครับก็อยากให้ทุกคนเอาใจช่วย ตัวละครทุกตัวในเรื่องนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ภูมิแพ้ต่างๆนะครับก็อารานิกชนิดเม็ดเลยครับผม